สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าประเทศไทยเนี่ยมีตัวหนังสือหรือพยัญชนะไทยเป็นของตัวเองด้วยนะคะ พยัญชนะที่ครูพูดถึงก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกค่ะ เวลานักเรียนท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูก เด็กๆเคยนับหรือเปล่าเอ่ยว่ามีกี่ตัว รวมแล้วนะคะมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว แล้วกอไก่ถึงฮอนกฮูกเนี่ยมีตัวอะไรกันบ้าง เด็กๆท่องกันได้หรือเปล่าเอ่ย ใครที่ยังท่องไม่ได้นะคะ เราต้องฝึกท่องทุกวันแล้วนะ เพราะกอไก่ถึงฮอนกฮูกพยัญชนะไทยเนี่ยค่ะจำเป็นกับเรามากๆในการเรียนหนังสือ แล้วก็ในการทำงานแล้วนะ ทุกวันนี้ ไปค่ะ ถ้าวันนี้ใครยังท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกไม่เป็น วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปท่องพร้อมกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันที่ตัวแรกเลยค่ะ อ่าเด็กๆดูนะคะว่ากอไก่สีอะไร กอไก่สีชมพูใช่ไหมคะอ่าท่องพร้อมคุณท่องตามคุณครูนะกอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอละคังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี เด็กๆลองชี้บอกคุณครูสิคะว่างองูคือสีอะไร ชี้ให้งองูให้ครูดูหน่อยเร็ว งองูสีอะไรนะ สีส้มใช่ไหมคะ เห็นไหมเก่งมาก อ่าต่อไปชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามที ชอกระเชอคู่กัน ยอหญิงโสภา ดอชฎาสวมพัน ตอประตักหุนหัน ถอฐานเข้ามาลอง ชอกระเชอตัวไหนนะคะ เด็กๆชี้ให้ครูดูหน่อยเร็ว ชอกระเชอตัวไหนนะ ตัวสีชมพูนะคะ ชอกระเชอคู่กัน ทอนางมณโฑหน้าขาว ทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ถอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ทอธงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฝอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง พอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา สอศาลาเงียบเหงา สอฤๅษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า ลอจุฬาท่าพยอง ออ่างเนืองนอง โฮนกฮอนกฮูกตาโต เก่งมากค่ะเด็กๆไหนเด็กๆชี้ฮอนกฮูกตาโตให้คุณครูดูสิคะตัวไหนนะ ตัวสีเขียวนั่นเองค่ะเด็กๆเก่งมาก ผู้ที่คิดค้นพยัญชนะไทยก็คือพ่อขุนรามคำแหงนะคะ มีหน้าตาลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ ท่านนะคะได้คิดลายสือไทยลงศิลาจารึกไว้ก่อน แล้วพอสมัยพัฒนาขึ้นมา ท่านก็เอามาเปลี่ยนจากลายสือไทยเป็นพยัญชนะไทยจนปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว วันนี้ค่ะคุณครูจะพาเด็กๆไปสะกดคำว่าประเทศไทยกัน คำว่าประเทศไทยเนี่ยมีตัวอะไรบ้าง ตัวแรกเลยนะคะ ประ ออกเสียงปลอปลาก็ต้องเป็นตัวแรกคือตัวปลอปลานั่นเอง ปลอปลานะคะ ตัวต่อไปก็เป็น อะไรคะเด็กๆเห็นไหมตัวอะไรเอ่ย ตัวรอเรือ แล้วก็สระอะนั่นเองนะคะ ต่อไปประแล้ว สระเอ ตัวต่อไปก็คือ ทอทหารใช่ไหมคะ และตัวต่อไปตัวอะไรคะเนี่ย สอสาลา อ่านว่าทอเอสอเทศ ประเทศแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปสระไอไม้ มาลัย ตัวต่อไป ตัวอะไรคะ ทอทหาร ตัวสุดท้ายแล้ว ยอยักษ์ ใช่ไหม ใช่ยอยักษ์เขียนนี้ไหมคะ ทอไอไทยรวมกันประเทศไทย อ่านว่าประเทศไทยนะคะไหนเด็กๆลองสะกดกับคุณครูนะ ปรอาปรา ทอเอสอเทศ ทอไอยอไทย รวมกันเป็นประเทศไทย เก่งมากค่ะ วันนี้เด็กๆเก่งกันทุกคนเลย ป่าเราไปท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกตามคลิปวิดีโอกันอีกรอบนะคะ เด็กๆท่องพร้อมกันเลยนะทีเนี้ย
กอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอระฆังข้างฝางองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีสอโซลามทีชอช้างคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมพลันตอปะตักหุนหันทอทานเข้ามารอ โทนางมันโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอทุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฝาทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ มอมาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราวว่าแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองหอนกฮูกตาโต